แต่ว่าตัวเล็กกว่าครับ โอ้วันนี้ รางวัลพิเศษแค่ 1,200
คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเลยก็เป็นทางด้าน น้องมิ้นกับประกายเพลิงนะครับต่อด้วยเสมอสิงห์กับอาเมน เสมอสิงห์นี่ ขออีก 1,000 ครับก่อนพญาไก่บิน เสมอสิงห์มี 4,000 ครับเสียกร
คู่นี้ก็เป็นคู่ที่3ที่เราไล่เรียงไว้เป็นมวยหญิงนะคะ ที่ไปต่อที่ 1,200 บาท รุ่น 44 กิโล
ลีลาการไหว้ครูครับอ่อนช้อยสวยงามครับ
นี่ลูกชายของแก้วกองกันตินันครับนี่สาวน้อยปะแป้งครับท่าที่นักมวยส่วนใหญ่ใช้ แล้วก็สางผมหวีผมครับ ส่องกระจกไปด้วย ลูกสาวของเจมี่นะครับนี่
ส่องกระจกนี่ถ้าเป็นสายันสัญญาว่ายังไงพี่อุทิศ
ส่องกระจกชะโงกดูเงาของตน หน้าดำคล้ำหม่นนี่หรือคนสิ้นความหมาย
พี่อุทิศก็ FC ของพี่เป้าสายันสัญญา
อาจารย์ชลธีทานทองแต่งเอาไว้
โอ้สองชายนี่ไปตา ไปเวทีประกวดยังวะ
จะลอง
ก็ยังประกวดอยู่ไหมเนี่ย
ถ้าไม่พ้นนี่จะลอง
ไปชิงไมค์กันเลยกับประวิตรไปหอมอีกคนไปสามชาย
เขาบอกว่าดนตรีกีฬามันอยู่ด้วยกันนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ของยอดมวยสยามงานฉลอง 30 ปีอำเภอเหล่าเสือโก้จะมีไปถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะสำหรับงานฉลอง 30 ปีแต่วันนี้มีมวยนี่ถือว่าเป็นวันที่ 2 นัดที่ 2 ยอดมวยสยามแล้วก็อีกนัดหนึ่งจะไปวันที่ 7 พฤษภาคมแต่ที่อำเภอสำโรงนะติดตามกันยอดมวยสยาม 7 พฤษภาคม อำเภอสำโรง จากนั้นก็วันที่ 10 ที่ตลาดหนองไข่นกนะคะวันที่ 10 พฤษภา 11 พฤษภาก็ ทางฝั่งโรงเรียนศรีษากระเบือหนองหอวารินชำราบชมฟรีชมฟรีโดยท่านดร.ชาญณรงค์นักเรียนนะคะชาญปีชาจันเพชร 11 พฤษภา 12 พฤษภาตลาดหนองบัวลิขามใหญ่ 13 พฤษภาก็ศึกแถวลุ่มหนองพับพาท่าขอเบญจลักษณ์
โอ้
14 พฤษภาก็หนองสองห้องยางอยู่ค่ะ
อามีเก่าใหม่มี 5,000 ครับตอนนี้
โอเค เอา
ป๋าแหยม ไม่ต้องห่วงป๋าแหยมมีเยอะ
เอามาเราเห็นเป็นไฟการเงินอยู่
ป๋าแหยมมาอีก 1,000 นะป๋าแหยมนะ
ขึ้นมายกแรกก็ใส่เลยครับ มวยหญิงครับแดงปามี่เสาจิตประเสริฐ น้ำเงินนี่ก็เพชรน้องปลาย ลูกหนองผือ 1,200ครับคู่นี้
เอา
โอ้ย
ยกที่หนึ่ง
อย่าแสดงอาการให้เห็นป่ามี่เดินใส่เลย แหมเอาปิดบัญชีได้ไหมป่ามี่
โด่งเลิกเล่นคิ้วขึ้นไปครับ
ป่ามี่ เตะ ต่อย พยายามจะโต้เหมือนกันครับเพชรน้องปลาย
โอ้แฟนมวยเซียนมวย กำลังหนาตาค่ะพี่น้อง นี่คือยอดมวยสยาม หอประชุมอำเภอเหล่าเสือโก้ก เป็นคู่ที่3นะคะ แล้วก็เป็นมวยหญิงคู่ต่อไปก็ เป็นน้องมิงกับประกายเพลิงนะคะ คู่4คู่5ก็เสมอสิงห์อามิน
เอา
คู่6ก็จะไปที่ลิงลมคิงสตาร์ มีทุนมียอดสามารถส่งได้เลยนะ สำหรับ ค่ายมวยที่เราบรรจุคู่ไปนะคะ
คิงสตาร์มาเพิ่มอีก200เป็น 2,200 ใช่ไหม ทางด้านคุณวินัยเก็บมาด้วยนะครับ 2,200 ล่าสุดคิงสตาร์มา 2,200 นะครับ ให้ลิงลมวงศาเก็บมา คู่7 8 9 คู่ที่6อีกสักครู่มาให้ด้วยนะครับ มาดูแข่งขันต่อครับ
ยก2ครับ
ดูว่ากันแค่เกมของฝั่งน้ำเงินครับบิวทิพย์แม่ยกแรกนี่ยังทำท่าจะแป๊กครับ นี่มายกสองในการสู้วงในครับ แต่แดงปามี่น้ำเงินในเพชรน้องปลาย โดนหมัด โอ้แข้งมา อาจารย์สำราญสวนพรพิทักษ์สกุลครับผู้ชี้ขาดครับ แค่3 ยกนะครับ 1,200 หลอกออกขวาไม่ออกครับทางด้านปามี่ อาจารย์สำราญบอกว่าใกล้อีกนิดหนูใกล้อีกนิดชิดอีกหน่อย
1,200 1,200
นี่พออยู่ห่างนี่ออกอาวุธมันก็ไม่โดนครับ
ยก 2
ฉะนั้นนี่ต้องขยับเข้ามานั่นไงมันมืดอีกแล้ว
เอาละครับตอนนี้ปามี่จ้องไปที่ขานะครับ แต่ว่าจะเตะยอดเอ้าโดนหมัด แต่วันนี้ได้ใหญ่แล้วครับ เอาละครับ ปามี่ตั้งใจจ้องจะเจาะยางนะครับ
ยังเป็นเกมที่ไม่ต่อเนื่องครับยังขาดขาดหายหาย
โดยความยาวก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้ว่างั้นเถอะปามี่ ทีบ เตะไม่โดน ต่อย ยกขวาบังเสียบ ขวามายัดแช่เอาไว้
พักก่อนค่ะสองยกผ่านไป ตอนนี้ไล่เรียงไว้ที่9คู่เนาะ ที่ ผู้ไล่เรียงคู่มวยส่งมาที่ผู้ประชาสัมพันธ์นะคะ บนเวทีนี้ถือว่าเป็นคู่ที่3ปามี่สติประเสริฐกับเพชรน้องปลายลูกหนองผือคู่4น้องมินประกายเพลิง5เสมอสิงห์อาเมน6ลิงลมคิงสตาร์7เพชรเดินชนโคน8บุญรอดปอนน้อย9บังไฟโก้ ฉัตรชัย ฟังนะ10เพชรอีสานแฟนตา10ให้เป็นเพชรอีสานแฟนตา11เพชรศิริน หยกสยามเป็นคู่11นะเพชรศิรินกับหยกสยามคู่11ไล่เรียงไว้ตามนั้นนะคะ เตรียมความพร้อมเลยค่ะ บนเวทีนี้ คู่ที่3แล้วก็ยกที่3ยกสุดท้ายด้วย คู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะคู่4น้องมีนประกายเพลิงยกสุดท้ายค่ะ
ดูว่า1,200อยู่ฝั่งไหนครับ แดงนี่ปามี่น้ำเงินนี่เพชรน้องเนย ยกสามยกสุดท้ายแล้ว มีอะไรก็ต้องใส่โอ้โหขวามาครับ เพชรน้องปลายครับ ในวันนี้ได้ช่วงได้ลอยครับ ต้องใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะ หมุนออกซ้ายทีขวาทีโอ้โดนแข้งครับ เอาอีกครับเอาอีกครับยังมีเวลาครับ ยกสามยกสุดท้ายแล้ว ไม่งั้นเนี่ย1,200อาจจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามครับแข้งมา นี่แข้งมาครับ เพชรน้องปลายครับ มั่นใจแล้วครับปามี่ครับ หมดยกสุดท้ายครับ รอผลอย่างเป็นทางการนะครับ มาที่ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ ทวีชัยวกองมี ท่านสุดท้ายชัยนรงค์ใจตรงครับ ชูมือให้กับมุมแดงครับปามี่สอจิตประเสริฐเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรน้องนาย
โอ้ เอาครับสาวสวยจากเหล่าเสือโก้ครับ